สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ที่ดินตรงนี้นะคะเป็นที่ดินเหมาะสำหรับการทำเกษตรค่ะ ท้ายแปลงนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับลำธารด้วยค่ะทุกท่าน อยู่บนเนินเขาเลยนะคะ ปัจจุบันเป็นสวนยางพาราค่ะ มีอายุตั้งแต่ 8-9 ปีแล้วนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ขนาด 2 ไร่ 3 งาน 7 ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายในราคาไร่ละ 590,000 บาท รวมเหมาแปลงนะคะ 1,632,825 บาทค่ะ มี 2 แปลงค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ บนพื้นที่มีบ่อเก็บน้ำ1บ่อ มีประปาเข้าถึงด้วยนะคะ อยู่ใกล้กับวัดคลองบางบ่อ ตำบลพงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองค่ะ ทำบ้านสวนก็ได้นะคะทุกท่าน มีประปาเข้าถึงนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะ นัดชมแปลงจริงเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดวันเวลาล่วงหน้านะคะ และไปดูแปลงจริงก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อชมสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ